สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีที่มีชื่อว่าบอนสีสอพิญญานะคะ บอนสีสอพิญญาเนี่ยก็จัดว่าเป็นบอนสีเก่า แล้วก็บอนสีโบราณอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่น่าสะสม แล้วก็ บอนสีสอพิญญาเนี่ยจัดว่าเป็นบอนสีที่แตกหน่อเร็วมากนะคะ แล้วก็โตเร็วในบรรดาบอนสีทั่วไปเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็สีสวยมากอีกหนึ่งชนิดเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ชมลักษณะของบอนสีสอวิญญานะคะ ว่าเขามีลักษณะแบบไหน นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นสีแดงเข้ม แล้วก็สีแดงสดด้วยนะคะ ตรงกลางบริเวณใบตรงนี้ของเขาจะกว้างนะคะ แล้วก็จะมีปลายที่แหลมแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมองแบบผิวเผินมันก็ดูเหมือนจะมีสองสีนะคะเนี่ย ก็จะมีแบบเหมือนยังไงล่ะ ตรงพื้นจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีสีแดงโปะๆอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ตรงกระดูกของเขานี้ก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็จะมีสะดือตรงนี้ลักษณะจะเป็นพับๆแบบนี้นะคะ อ่าตรงนี้ก็จะฉีกถึงหูเลยนะคะ ตรงขอบใบนี้ก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะมี ผ้าสีแดงนะคะ แบบนี้ แล้วก็ขอบใบก็จะเป็น ลักษณะแบบเป็นผิวๆ แบบนี้อีกด้วยเหมือนกันนะคะ ในส่วนที่หลอด ที่เพิ่งแทงออกมาใหม่นะคะ เขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ แต่ว่าจะมีต้นนี้ค่ะ นี่ ที่มันจะเป็นใบสีเขียวเลยนะคะ อันนี้ก็ แทงหลอดออกมาใหม่แล้วนะคะเนี่ย ตัวนี้น่าจะออกมา ใบก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็ส่วนใบที่เขาคลี่แล้วนะคะ พื้นเขาก็จะเป็นสีแดงเหมือน ใบที่แก่แล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย กระดูกก็สีแดงเหมือนกัน จะต่างกันตรงที่ สะดือของเขานะ ยังไม่พับเท่าไหร่นะคะนี่ ลักษณะใบก็จะเป็นมัน วาวแบบนี้นะคะเนี่ย ลักษณะก้านของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ออกไปแนวทางดำเหมือนกันนะคะเนี่ยส่วน ในส่วนก้านที่แก่แล้วนะคะ ในส่วนก้านไหนที่ยังไม่แก่นะคะ เขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ น้ำตาลอมแดงนะคะเนี่ย เขาก็จะมีทั้งสะพานหน้าแล้วก็สะพานหลังนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานหน้านะคะนี่ เห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในส่วนต้นเล็กของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลอมแดงแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตรงสะพานเขาก็มีเหมือนกันนะ เห็นได้ชัดเหมือนกันตั้งแต่ แทงหลอดออกมาใหม่เลยนะคะ ในส่วน บอนสีสอพิญญาตอนนี้นะคะ ทางสวนเราก็ยังไม่มีไซส์เล็กจำหน่ายนะคะเพราะว่าไซส์เล็กได้หมดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็รออีกสักระยะนะคะเกิดมีจำหน่ายยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะในส่วนตรงไหนที่ อธิบายไม่ตรงนะคะให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะคะแล้วก็คลิปหน้านะคะ
ก็จะพาเพื่อนๆมาหาจุดที่แตกต่างกันนะคะระหว่างบอนสีสอพินยากับบอนสีฮองเฮาว่ามีจุดไหนมั่งที่แตกต่างกันแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรนะคะ
บอนสีสอพิญญาเนี่ยกับบอนสีฮองเฮามีลักษณะที่คล้ายกันนะคะก็จะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ และก็อย่าลืมกดให้กำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ